บอลไทยผนึกกำลังบุรีรัมย์พัฒนาเยาวชนช้างศึกต่อกรกับระดับเอเชียเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาคุยข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อย ล่าสุดมีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดเยาวชนนะครับอย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาทัพช้างศึกชุดเยาวชนของเราเนี่ยผลงานย่ำแย่ในทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น U16 U23 U14 U19 คือ แบบไปต่อกรกับทีมระดับเอเชียยากมากแล้วก็เจอทีมในอาเซียนในช่วงหลังโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยทัพช้างศึกของเราแทบจะไม่เคยชนะเลยนะครับทำให้เราตั้งเครื่องหมายคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยชุดเยาวชนทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเคยมีผลงานดีนะครับไปเล่นเอเชียนเกมเล่นเอเชียรอบสุดท้ายสู้กับทีมใหญ่ๆได้สนุกแต่ช่วงหลังเนี่ยเราตามหลังเกือบทุกชาติเลยในเอเชียแล้วก็ในอาเซียนเราก็เหนื่อยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ทางฝั่งของคุณเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยได้ออกมาเผยว่าเขาเนี่ยเตรียมจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับความร่วมมือของบุรีรัมย์กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อพัฒนาทีมชาติไทยอย่างเป็นระบบโดยใช้ทุกสรรพสิ่งทุกกำลังร่วมกันสร้างทีมชาติไทย ชุดใหม่ขึ้นมาโดยมีเป้าหมายนะครับจะทำให้ทีมชาติไทยสู้ได้ทุกชาติในเอเชียเพื่อความสุขให้แก่แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนหลายคนก็ตั้งคำถามว่า ทางบุรีรัมย์และลุงเนวินเนี่ย จะเข้ามามีบทบาทอะไรกับทีมชาติไทยหลังจากนี้นะครับตอนที่ล่าสุดมีรายงานออกมานะครับจากสื่อหลายสำนักโดยเฉพาะสยามสปอร์ตที่ทำงานของผม มีข่าวนะครับเกี่ยวกับความร่วมมือของบุรีรัมย์กับสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าทิศทางจะออกมาเป็นยังไงเพราะล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย เตรียมที่จะทำการประกาศแต่งตั้ง คุณหนุนชนชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด U17 ปีอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รายงานบอกอีกว่านอกจากนี้เนี่ยยังเตรียมจะเฟ้นหานักเตะเยาวชนที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2548 จนถึง 2549 เข้ามาสร้างทีมและจะมีการเก็บตัวเข้าแคมป์ที่บุรีรัมย์ตลอด 2-3 ปีต่อจากนี้โดยทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีบอกว่าทางนี้ในการประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมชาติไทยชุด U17 เนี่ยบุรีรัมย์กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยชนชนกชิดชอบเนี่ยที่ว่าที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด U17 เนี่ยเขาผ่านการอบรมโค้ชเบื้องต้นในหลักสูตร FA Thailand ของสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อปี 2021 นะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ทีมเยาวชนของบุรีรัมย์สร้างผลงานที่ดีทั้งการแข่งขันในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับก็รอดูกันว่าการจับมือกันในครั้งนี้ของสมาคมกีฬาฟุตบอลกับบุรีรัมย์จะเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจอย่างมากเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ต้องยอมรับในเรื่องของคุณภาพทีมตอนนี้คือทีมจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกเป็นแชมป์เก่าแล้วก็นักเตะดาวรุ่งของบุรีรัมย์ช่วงหลังก็ขึ้นมาในทีมชุดใหญ่และฟอร์มดีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตานพพลละครพลรัตนากรใหม่คามิรวมไปถึงสุประโชคที่ทางบุรีรัมย์ปั้นจนก้าวไป อยู่กับทีมซัปโปโรด้วยสัญญาซื้อขาดเรียบร้อยน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะต้องยอมรับตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับต้องหาวิธีการต่างๆต้องเรียกทุกคนมาช่วยกันเพื่อจะทำให้ทีมชาติไทยชุดเยาวชนของเรากลับมาแข่งขันอีกครั้ง คือชุดใหญ่ของเราเนี่ยเรายังมีแกนหลักอย่างพี่เจชนาทิพย์พี่อุ้มธีรทรพี่มุ้ยเจอศิลป์อยู่แต่พอไปชุดเยาวชนลองไปดูตอนเนี้ยทรัพยากรตัวเลือกเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยชุดเยาวชนของเราฟอร์มการเล่นไม่ดีจริงๆจนโดนวิจารณ์หนักซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยรากฐานชุดเยาวชนสำคัญถ้าเกิดเราทำทีมชาติไทยชุดเยาวชนดีเดี๋ยวก็จะต่อยอดมาสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เคยเกิดขึ้นในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็มีอีกหลายยุคอันนี้ก็รอติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารล่าสุดที่มาอัปเดตกันใน Channel ต้องซุยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคิดว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยทีมชาติไทยชุดเยาวชนมากน้อยแค่ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ที่สำคัญนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ